สวัสดีครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กับ GReddy นะครับเดี๋ยวยังไงฝากรบกวนพี่แนะนำตัวกับแฟนๆ Auto Salon นิดนึงครับ
สวัสดีครับบูธ GReddy Thailand ครับจัดโดย จี ที Sport ครับผม
วันนี้ GReddy เอาอะไรมาโชว์ภายในงานบ้างครับมีจุดไหนที่แฟนๆต้องมาดูเลย
อันดับแรกเลยจะเป็นรถ complete car คันนี้ครับ เปิดตัวครั้งแรกที่งาน Auto Salon ครั้งนี้เลยครับ เป็น complete car GR แปดหก คันที่สามของเราแล้ว
คำว่า complete car นี่คือขายไหม
ขายครับสามารถจองได้
ขาย อ่า
กับทางเรา
ราคาบอกได้ไหมพี่
ราคา สองจุดเก้าเก้า ล้านครับ
จุดเด่นของรถที่ควรจะอยากให้แฟนๆได้เห็นหน่อยมีอะไรบ้าง
จุดเด่นของคันนี้เลยไฮไลท์เลยน่าจะเป็นชุดเทอร์โบ kit ครับ
อ่า
เพราะว่า GR แปดหก เดิมๆอ่ะจะเป็นเครื่องเครื่องบ็อกเซอร์ เอ็นเอ
อ่าเครื่องบ็อกเซอร์อย่างเดียว
ครับ
ชุดนี้แค่แค่ชุดเทอร์โบนี่ประมาณเท่าไหร่แล้วพี่
ชุดเทอร์โบถ้าซื้อแยกใช่ไหมครับถ้าซื้อแยกชุดเทอร์โบอยู่ประมาณแสนห้า
อ่า แสนห้าแต่ว่าเท่าที่ผมเห็นเนี่ยอ่าด้วยความที่มันเป็น
ครับผม
complete car เนี่ยพี่หัวน็อตพวกอะไรทุกอย่างเนี่ยมันเรียงทางเดียวกันหมดเพื่อการ service ใช่ไหมพี่
มันเป็นมาตรฐานของทางญี่ปุ่นเขาครับการติดตั้งการอะไรเงี้ยต้องเนี้ยบต้องเรียบร้อย
อ่าอ่า บางทีหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ในแง่ของการซื้อรถที่เป็น complete มาเลยจากญี่ปุ่นเนี่ยกับการแต่งค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆแยกชิ้นอะไรเงี้ยในแง่ของความคุ้มค่าของมันพี่มองยังไงบ้างในฐานะของ
ครับ
GReddy เอง
ผมว่าคุ้มมากคุ้มคุ้มกว่าเรามาแต่งเองถ้าแต่งเองครับ
อืม อืม
เอาแค่เทอร์โบ ก็สี่แสน
อ่า
ประมาณสี่แสนแล้วชุดเทอร์โบ ล้อยาง แสนกว่า
แสนกว่า
เบรกสองแสนสามแสน
อ่า
ก็แค่นี้ก็เป็นล้านแล้วจะเกือบล้านแล้วครับ
อ่าอ่า
รถอีกรถอีกสองล้านต้นนี่เกินสามล้านกว่าแล้ว
อ่าอ่า ก็เกินสามล้านกว่านะเอ้างั้นถามนิดนึงคันนี้สนนราคาเท่าไหร่
คันนี้ สองจุดเก้าเก้า ล้านครับผม
โอ้โหแสดงว่าคุ้มมาก
คุ้มมากครับ
แค่บอกก็กินขาดแล้วอืมอืม
ครับผม แล้วก็ซื้อ complete กับทางเราไม่ต้องกลัวครับเรา
อืม
warranty ให้ปีหนึ่ง
อ่ามี service ให้ทุกอย่าง
service กับเราได้หมดเลยครับ
อ่าอ่าอ่าคือวันนี้เนี่ยผมเห็นรถ GReddy นำมาสองคันมีแปดหกกับจิมนี่
ครับ
นะครับอนาคตเนี่ยมันจะมี complete อื่นๆเข้ามาอีกไหมครับ
มีโปรเจกต์ต่อไปจะมีจิมนี่ตัวสี่ประตูครับ
อ่าซึ่งตอนนี้ยังไม่เข้าไทย
เร็วๆนี้ ยังครับ
เออ ก็น่าสนใจ
แล้วก็เสริมอีกนิดนึงครับสิทธิพิเศษสำหรับคนลูกค้าที่สนที่จะจองรถ
อ่า
complete กับทางเรา
อืม
จะได้สิทธิ์สั่งอะไหล่
อืม
ส่วนได้ส่วนลด สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่าของ GReddy
ใช่ครับแล้วก็เราจะมีจัดทริป
อืม
สำหรับเจ้าของรถ complete car ครับ
อ่า
จะจัดทริปทัวร์โรงงาน
แล้ว อืม
GReddy ญี่ปุ่นให้ด้วยครับ
อ่า แล้วตอนตอนนี้ถามได้ไหมพี่มีประมาณกี่คันแล้วในไทยที่เป็น GReddy เป็น complete มาเจ้าของ
ตอนนี้แปดหกมีคันนี้เป็นคันที่สามครับ
คันที่สามอืม
ตอนนี้จิมนี่ยังสำเร็จไปแค่คันเดียวแต่ว่ามียอดจองเข้ามาแล้ว
อ่า อ่าโหแสดงว่าน่าสนใจนะผลงานของ GReddy
ถ้าใครสนใจต้องรีบหน่อยครับเพราะว่าสำหรับแปดหกนี่โควต้าจำกัดครับจริงๆอ่ะรถ complete จะผลิตตาม
ตามออเดอร์
ออเดอร์ครับใช่ครับ ถ้าพี่เห็นเป็นคันอย่างเงี้ยคือมีเจ้าของแล้วก่อนจะสำเร็จเป็นคันอย่างเงี้ยก็คือเราต้องมานั่งมานั่งคุยกับลูกค้าเลยว่าลูกค้า
นะ อยากได้อะไร
อยากได้แบบไหนอะไรยังไง พี่สังเกตได้เลยว่าแต่ละคันอ่ะ character ต่างกันหมดเลย
อ่า
ครับผม
ก็คือตามความชอบของลูกค้า
ใช่ครับ
อ่าน่าสนใจน่าสนใจเดี๋ยวมันจะมีอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับ complete car เดี๋ยวเราไปดูกันจิมนี่คันนี้ มีจุดเด่นเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองสอบถามพี่เขาดู
ก็พระเอกเลยก็จะเป็นชุดเทอร์โบเหมือนกันครับ
อ่า
สำหรับรถจิมนี่ซึ่งมีปัญหาเรื่องอัตราเร่ง
อ่า
ครับผมอืดวิ่งไม่ออกเงี้ยครับก็ชุดเทอร์โบนี้ก็ช่วยแก้ไขปัญหาของรถรุ่นนี้ได้
คันนี้ถามนิดนึงมีเจ้าของยัง
มีแล้วครับผม
โอ้โห สนนราคาได้ไหมพี่อยากรู้นิดนึง
สำหรับจิมนี่ สองจุดหนึ่งเก้า ล้านครับ
สองจุดหนึ่งเก้าล้าน
ครับผม
กับทุกอย่างที่ครบเซตมา
ใช่ทุกอย่างเป็น GReddy หมด
ก็คุ้มค่าอยู่ดี เออ
มี oil เครื่อง oil เกียร์กันชนหน้าก็นี่ก็นี่ก็ของ GReddy เหมือนกันนะครับ
อ่า
แล้วก็ โช้คอัพ GReddy
อืมอืมอืม
ชุดท่อทั้งหมดไล่ไปเลยยันปลายเป็น GReddy หมดเลยครับ
อ่า ก็ อ่าก็ต้องใช้คำว่าสำหรับคนที่สนใจก็สามารถเข้ามาพูดคุยกับ GReddy ได้หากต้องการรถในสไตล์
ใช่ครับ
complete car เหนียวแน่นขับทนนาน
ครับผม
มี service ตลอดไหมพี่
service กับเราได้ตลอดครับ
อ่าแล้วสำหรับโปรโมชั่นในงานครั้งนี้มีอะไรบ้างครับ
โปรโมชั่นก็จะมี
อ่าเดี๋ยวลองไปดูของกันหน่อย
สินค้า สินค้าของ GReddy นะครับทุกรายการลด
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในงานราคาพิเศษทุกตัวเลยครับ ลองเข้ามาดูได้ยกตัวอย่างอย่าง
อ่าฮะ
Profec ตัวนี้ในงานลดเหลือ เก้าพันเก้าร้อย ครับ
อ่า
ถ้าเป็น แปด เค Amber เหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับผม
อ่า แล้วสำหรับแฟนๆที่ซื้อเนี่ยในงานจะมีของแถมมีอะไรเป็นพิเศษไหมพี่สำหรับ GReddy
มีครับเราแถมสติกเกอร์ GReddy ให้ครับผม
อ่าเท่าที่มาเนี่ยพี่ปีนี้ดู movement ของงานโอเคไหม
ก็ดีนะครับ นี่ยังไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์คนก็เยอะเหมือนกันนะครับผม
เออ เออไอ้ยังไงผมหากฝาก GReddy กับแฟนๆ Auto Salon หน่อย
แวะมาชมสินค้า GReddy ได้นะครับ ถ้าใครสนใจ เรามีรถ complete car แวะมาดูพริตตี้ก่อนก็ได้นะครับ
อ๋อพริตตี้สวยด้วย
ใช่ครับพริตตี้มีทุกวันครับที่บูธ
<laughs> โอเคยังไงวันนี้เรายังอยู่กันถึงวันอาทิตย์วันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม
ครับ
นะครับยังไงฝากแฟนๆนะครับแวะเวียนเข้ามาที่บูธ GReddy ได้จะบอกเลยพริตตี้สวยมาก <laughs> ขอบคุณครับ